ค่ะมีคนไข้จำนวนมากนะคะที่ยังต้องการดวงตาอยู่ แล้วก็หลายๆรายเนี่ยก็คือยังรอคอยอย่างไม่มีความหวัง สวัสดีค่ะ อุไรวรรณเลิศลำพยาบาลศูนย์ดวงตานะคะ หน้าที่หลักเนี่ยก็คือเป็นพยาบาลประสานงาน หน้าที่สำคัญนี่ก็คือวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปเจรจาขอรับบริจาคดวงตาจากญาติผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสที่ได้เจรจาขอดวงตากับญาติเนี่ยประมาณวันละประมาณ 5 ราย แต่ว่า จะมีญาติที่ยินยอมบริจาคเนี่ยก็คือน้อยมากนะคะ ถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราได้มากสุดเนี่ยไม่เกิน 3 ราย ก็คือตอนนี้ยังขาดแคลนดวงตาอยู่เยอะ แล้วก็มีผู้รอรับบริจาคดวงตาอยู่ ประมาณ 12,000 กว่ารายอะค่ะ ทุกครั้งที่ทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิต ก็จะนึกถึงคนที่ยังรอคอยกระจกตาอยู่ค่ะ แล้วก็มองถึงว่าถ้าสมมุติว่าเขาเสียชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เผาทิ้งไปหรือว่าฝังไปอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกเสียดายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าทราบข่าวว่ามีคนเสียชีวิต เราก็จะพยายามที่จะ ชักชวน ชี้นำหรือว่าให้ข้อมูลกับเขา ก็คือขอให้ได้แค่ทำแค่3สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็คือถือว่าเราได้ทำแล้ว แล้วเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมเป็นสะพานบุญให้กับคนไข้ที่ยังรอคอยกระจกตาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานตรงนี้แล้วคือก็คงจะต้องทำต่อไป เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดเจอคนที่เสียชีวิตเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมาช่วยคนได้ ถ้าเราไม่ร่วมกันแบบบอกต่อหรือว่าพูดเชิญชวน หรือว่าให้ข้อมูลเขาเนี่ยมันคงเป็นที่น่าเสียดายที่คนไข้เหล่านั้นเนี่ยจะรอคอยโดยที่ไม่มีความหวังอีกต่อไป
แต่สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของเราก็คือ คนไข้เพราะว่า เราเป็นตัวกลางที่จะให้เห็นว่า คนที่บริจาคกับคนที่รอรับอยู่เนี่ยถ้าไม่มีคนที่ทำงานทางด้านนี้ เขาจะไม่ได้รับโอกาสนั้นเลย